ข้อที่3นะครับเขาบอกว่าฮอร์โมนใดนะครับกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกอยากทานอาหาร เมื่อกระเพาะอาหารว่างในช่วงก่อนมื้ออาหารนะครับ ซึ่งเขาก็ให้ฮอร์โมนมาทั้งหมด4ตัวเนาะคือมีโมทิลิน เกอริน โซมาโตแลคตินนะครับแล้วก็ในส่วนของเลปตินเนาะ เอาตัวแรกก่อนนะครับโมทิลินเนี่ย โมทิลินนะครับมันจะเป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ในการ กระตุ้นกระเพาะอาหาร หรือกระตุ้น ลำไส้เล็กนะครับ มันจะกระตุ้นกระเพาะอาหารนะครับหรือมันจะกระตุ้นลำไส้เล็ก ทำให้กระเพาะอาหารกับลำไส้เล็กเนี่ยมันเกิดการบีบตัว ซึ่งมันบีบตัวแล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นการไล่อาหารที่ตกค้างอ่ะ เป็นการไล่สิ่งตกค้าง ในกระเพาะ หรือลำไส้เล็ก นะครับ เนาะเพื่อบีบไล่อาหารที่มันตกค้างนะครับในกระเพาะอาหารหรือว่าในลำไส้เล็กนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เนาะ ถัดมานะครับคือเกรลินนะครับเกรลินอันนี้มันกระตุ้นให้เกิดการอยากอาหาร แสดงว่าเดี๋ยวข้อนี้มันจะต้องตอบเกรลินถูกไหม โซมาโตแลคตินหน้าที่มันยังไม่ค่อยแน่ชัดเนาะเพราะฉะนั้นข้ามไปก็ได้นะครับแล้วอีกอันก็คือในส่วนของเลปตินอันนี้เลปตินเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นอาการอิ่มนะครับ ทำให้ รู้สึก อิ่ม โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อเกอรินนะครับ